สวัสดีครับพบกับช่องเวฟ110i พาเที่ยวครับเวฟ110i พาเที่ยว สิพามาเที่ยว เมืองขอนแก่นเด้อครับ เมืองขอนแก่นนะครับ ตรงนี้เป็นถนนมิตรภาพนะครับ พอดีมาเห็นความสวยงามนะครับ แล้วก็ ต่างความปลอดภัยนะครับอีกหม่องหนึงนะครับ ที่ไม่ต้องติดไฟแดงนะครับ แล้วมีความปลอดภัยมากๆนะครับ บอกเลยว่า มีความปลอดภัยนะครับเพราะว่ามีทางรถไฟด้วยนะครับสะพานเนี่ยครับที่เหลียวเห็นด้วยไกลนี่เด้อครับ ที่มองนะครับถ้าตรงเข้าไปจะเข้าไปในเมืองขอนแก่นนะครับเข้าไปในเมืองขอนแก่นนะครับเนี่ยครับตั้งท่ากันนะครับ <laughs> ตั้งท่าเหมือนกันนะครับว่า ดูก่อนนะครับว่าจะไปเส้นไหนจะข้ามหรือจะอ้อมหรือจะตรงไปนะครับ จะบอกเลยว่าสุดยอดในการสร้างนะเพราะว่ามีความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าจะมีทางรถไฟด้วยนะครับ มีทางรถไฟพร้อมเด้อครับแล้วก็ นะครับที่โค้งไปในประเทศถามมา ทางรถไฟนะครับ แล้วก็ข้ามเลยไม่ต้องติดไฟแดงนะครับครับ นี่คือเป็นอีกถนนก็มีการพัฒนาปูยางใหม่อีกนะครับเนี่ยครับปูยางใหม่ใหม่เลยนะครับ ปูยางนะครับปูทางลาดยางนะครับสงสัยมันเดียดใส่ปีใหม่นะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ นะครับถือว่าถนนมันมีหลุมนะครับ วิ่งสบายนะครับ แต่ว่าสะพานก็จะสร้างโดนแล้วล่ะครับ สงสัยจะสร้างไว้นานแล้วนะครับเพราะว่ามันก็เริ่มว่า นะครับเพราะว่าเวฟ110ไปก็ไม่เคยมาเส้นนี้ครับบอกเลยว่าไม่เคยมาเส้นนี้เดียวนะครับมิตรภาพนะครับบอกที่ว่าออกจากขอนแก่นมานะครับ ถ้า นะครับ ถ้าตรงเข้าไปจะเข้าไปในเมืองขอนแก่นนะครับเมืองขอนแก่นนะครับครับ เพราะว่าภาพที่ถ่ายนะครับว่าบางทีถนนก็เป็นคลื่นนะครับภาพอาจจะยึกยักยึกยักนะครับหน่อยหนึ่งได้ครับ <laughs> เพราะว่าถนนเป็นคลื่นทางเป็นคลื่นแล้วนี่ครับไปแล้วนะครับวันนี้ครับเราเดียดพาทั้งไปทั้งกลับนะครับ กลับลงมานะครับว่าเป็น สะพานสองอันนะครับสะพานสองอันนะครับ ชมบรรยากาศฝั่งทางซ้ายมือก่อนนะครับ นะครับขึ้นแล้วนะครับนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับว่าภาพอาจจะยึกยักยึกยักหน่อยหนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นคลื่นแต่ถนนทางเป็นคลื่นนะครับ นะครับเป็นคลื่นน้อยหนึงนะครับขึ้นไปแล้วนะครับวันนี้ครับพระขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีตอนขี่กลับพร้อมนะครับ ชมไปด้วยกันนะครับ จะมองเห็นทางรถไฟนะครับนี่ครับ โอ้ดีมากๆเลยนะครับว่าอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องติดไฟแดงนะครับอีกอย่างหนึ่งก็ปลอดภัยจากรถไฟนะครับ จากรถไฟนะครับเพราะว่า ข้ามเลยนะครับ แล้วจะมีลอดอุโมงค์อีกนะครับ จะมีอุโมงค์ลอดใต้ทางรถไฟอีกนะครับ เป็นการสร้างความปลอดภัยนะครับ ว่าดูคลิปนี้ก่อนนะครับ <laughs> คลิปต่อไปก็เบิ่งเด้อครับ การลอดอุโมงค์นะครับใต้ทางรถไฟนะครับเนี่ยครับ จะเป็นสะพานสองอันนะครับสวนไป ขี่ตรงไปแล้วก็สวนกลับมานะครับเรียบ110ใบจะพาขี่กลับมาด้วยนะครับ ครับฝากขอบคุณนะครับฝากขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเว็บ110ใบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเว็บ110ใบเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเว็บ110ใบเด้อครับครับ เว็บ110ใบก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณFC ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมช่องเว็บ110ใบนะครับขอให้ทุกท่านร่ำๆรวยๆนะครับ <laughs> ขี่ไปนะครับเป็นการ สร้างความปลอดภัยได้ถ้าซ้ายมือจะเป็นตัวเมืองขอนแก่นนะครับมองเห็นเลยนะครับถนนเส้นนี้ตรงไปเขาได้ตัวเมืองนะครับตัวเมืองขอนแก่นนะครับตรงไปเลยนะครับ ตรงอย่างเดียวนะครับจะเข้าไป สิไป ศาลากลางมาครับตรงออกไปเลยนะครับถ้า เนี่ยครับเป็นถนนที่เข้าในเมืองขอนแก่นนะครับ ว่าภาพอาจจะยากหน่อยนะครับว่ารถปีนขึ้นนะครับ <laughs> รถไต่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับที่มีการ ถ่ายกลับมาพร้อมนะครับถ่ายกลับมาครับฝากเบิ่งคลิปให้จบไปเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปช่องเว็บ110ใบนะครับขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับ ครับ นะครับ เพราะเว็บ110ใบกับบ่เคยมาฮอดทั้งเส้นนี้นะครับว่าพอดี มาอยู่เทิร์นรถกลับนะครับ พอดีมาเห็นความสวยงามเลยถ่ายให้ FC หรือพี่น้องทุกท่านได้ชมครับว่า เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่สร้างความปลอดภัยนะครับ สำหรับ ท่านที่เดินทางนะครับความปลอดภัยนะครับโดยไม่ต้องติดไฟแดงแล้วก็เป็นทางรถไฟด้วยนะครับ เป็นสะพานทางรถไฟผมนะบัตรกลับก็จะเห็นนะครับทางรถไฟนะครับ คือรถไฟกับข้ามที่ ข้ามทางรถไฟไปเลยนะครับปลอดภัยนะครับถือว่าปลอดภัยนะครับ บอกเลยว่าปลอดภัยนะครับจะเริ่มกลับแล้วครับขี่กลับแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับขี่กลับแล้วนะครับภาพอาจสิมืดหน่อยหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ นะครับ เนี่ยครับไปทำกันเลยครับว่าไปเร็วนะครับ ปลอดภัยนะครับเพราะว่าการถ่ายทำถือว่าปลอดภัยนะครับไม่ได้ไปเร็วนะครับ แล้วก็ ขี่ริมถนนไปเด้อครับว่าได้ขี่เร็วนะครับ ค่อยขี่ไปนะครับนะครับขึ้นสะพานแล้วนะครับขึ้นสะพานตอนกลับนะครับขากลับนะครับ ครับก็จะไปลง เนี่ยครับไปเลขก็จะเห็นถ้าข้างล่างก็จะมีอุโมงค์ลอดทางรถไฟอีกนะครับความปลอดภัยอีก ครับรอชมคลิปต่อไปนะครับ ดีมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าสุดยอดมากๆครับสุดยอดในการสร้างอีกนะครับอีกถนนอีกเส้นหนึ่งนะเป็นถนนมิตร เนี่ยครับที่ไปหาถนนมิตรภาพนะครับถ้ามาจากในเมืองนะครับจะไปหาถนนมิตรภาพนะครับ บอกเลยว่าสิไป สวยงามนะครับ <laughs> ปลอดภัยทางปลอดภัยผมนะครับมีทางรถไฟนำเด้อครับ นะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับดีมากๆในการสั่งครับประชาชนคนเดินทางปลอดภัยนะครับหรือว่าการใช้รถใช้ถนนก็ถือว่าปลอดภัยขึ้นนะครับ ครับ นะครับ ถ้าเลี้ยวทางขวาจะเป็นเมืองขอนแก่นนะครับอยู่ไกลเด้อครับ ครับทางซ้ายจะเป็น ไปทางบ้านไผ่นะครับ ถนนมิตรภาพตอนนี้มังนี่ก็ที่ลงถนนมิตรภาพเด้อครับถนนมิตรภาพนะครับ นะครับลงแล้วเด้อครับแล้วก็ นะครับเห็นแล้วครับที่เราเห็นสะพานทางรถไฟนะครับนะครับทางรถไฟนะครับอยู่ข้างล่างจะมีอุโมงค์ลอดทางรถไฟอีกนะครับแต่ รอชมคลิปต่อไปนะครับ เรียบร้อย10ไว้ก็นะครับเห็นทางรถไฟนะครับเนี่ยครับ มีทางรถไฟพร้อมนะครับ เรียบร้อย10ไว้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องเว็บ110ไว้นะครับ ช่องเว็บร้อยโอ้ยลิ้นล้อเลยนะครับ <laughs> บอกไปมากันลิ้นล้อนะครับเนี่ยครับลงถนนมิตรภาพไปเด้อครับถนนกว้างขวางครับปลอดภัยนะครับเราขี่ตรงลงไปนะครับเพราะว่า ปลอดภัยอยู่นะครับ นะครับ ซองเบิ่งอย่างน้อยนะครับเบิ่งทางขวางน้อยแล้วก็ขี่ไปเลยนะครับ <laughs>
เว็บ 110ขอจบคลิปนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
เบิ่งนะครับความมีรถ